องค์กรจิ้งเหมา องค์กรไปหยุน เมื่อ3 ชั่วโมงที่ผ่านมา
บ้าจริง ใครเป็นสายลับกันแน่นะ แต่ว่าสงครามระหว่างเรากับองค์กรไปหยุนมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว การจะค้นหามันก็ไม่ยาก แต่ว่าก็คงจะใช้เวลามากสักหน่อย ฉันกลัวว่าถ้าหากเราบอกเรื่องนี้กับสมาชิกคนอื่นๆ มันอาจจะทำให้พวกเขาระแวงกันเองก็ได้ แล้วมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ มันอาจจะเป็นกรณีเดียวกันกับในอดีต ตอนที่เราต่อสู้กับองค์กรหัวกะโหลกแห่งความตาย ที่ใช้หลอกเราว่ามีสายลับอยู่ในองค์กรเรา ไม่มีทาง เจ้าเทียนบาเป็นฐานลับขององค์กรเรา พวกเขาไม่สามารถทำลายสถานที่นั้นได้ ถ้าหากพวกเขาไม่มีสายลับอยู่ข้างในองค์กรเราจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้น สายลับคนนี้จะต้องมีตำแหน่งที่ค่อนข้างสำคัญในองค์กรของเราด้วย บ้าจริง เราควรจะทำยังไงดีล่ะ ถ้าหากเราสามารถหาสายลับนั้นได้ เราจะทำแบบนั้นได้ใช่ไหม เสี่ยวหลง แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องจัดการกับองค์กรไปหยุน ฮะ นอกจากนี้เรายังสามารถมีสายลับอยู่ในองค์กรไปหยุนด้วย หมายความว่ายังไง จัดการมัน จัดการพวกมันให้หมด
มีองค์กรชิงหลง ตีเฟิง จากองค์กรจิ้งเหมา แล้วก็หวังเสี่ยวโห มีหลายองค์กรมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ ยังไงก็สู้พวกเราไม่ได้หรอก เรามีคนมากพอที่จะเอาชนะองค์กรส่วนใหญ่ในเมืองจิงไห่ จำนวนคนไม่สามารถใช้ตัดสินอะไรได้ ไม่หรอก ฉันเชื่อว่ามันมีส่วนสำคัญ เพราะว่าสองคนยังไงก็ดีกว่าตัวคนเดียว พวกคุณมีกองกำลัง ไห่หูของเราก็มีกองกำลังด้วยเช่นกัน คุณคิดว่าองค์กรจิ้งเหมาจะมีเพียงแค่คนเหล่านี้เหรอ หาม เย่จิ้งเฉินคือบุคคลสำคัญในการทำสงครามครั้งนี้ แต่ว่าเขาไม่ได้ปรากฏตัวที่นี่เลย นี่คงไม่ใช่การต่อสู้หลักของพวกเขาแน่ พวกเขาอาจจะโจมตีองค์กรไปอยู่ในคืนนี้ก็ได้ เขาสามารถทำลายบาร์ได้ด้วยตัวคนเดียว แสดงว่าฐานกำลังนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเขาเลย แต่ว่าทุกคนก็อยู่ที่นี่กันหมดแล้วนะ ฉันได้เตรียมการเอาไว้แล้วล่ะ ฉันได้จับผู้หญิงคนนั้นเอาไว้แล้ว ถ้าคนขององค์กรจิ้งเหมามาถึง พวกเขาก็จะจัดการกันเอง เราก็แค่รอจับพวกเขาทั้งหมด ถ้าหากมันประสบความสำเร็จแล้วก็ ต่อไปนี้จะไม่มีใครสามารถมาสงสัยถึงความแข็งแกร่งขององค์กรเหยหูของเราได้ เหยื่อได้เข้าไปในกับดักแล้ว ได้เวลาแล้วสิ ในที่สุดก็มาถึงแล้วสินะ เย่จิ้งเฉิน คุณไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้แล้วล่ะ ยอมแพ้ซะเถอะนะ
เย่จิ้งเฉินงั้นเหรอ คุณคงจะคิดผิดแล้วล่ะ
อูหยางจุน เย่จิ้งเฉินอยู่ที่ไหน เขาอยู่ที่ไหน
ไม่ต้องห่วงหรอก เขาจะมาที่นี่เร็วๆนี้
ติดต่อมาจากองค์กร จากองค์กรงั้นเหรอ
สวัสดีคุณผู้หญิง ฉันชื่อเย่จิ้งเฉิน ตอนนี้องค์กรของคุณอยู่ภายใต้การควบคุมของเราแล้ว จงยอมแพ้ซะเถอะ องค์กรเหยหูเหรอ เป็นองค์กรที่มีขนาดเท่ากับองค์กรไปหยุน แต่ดูเหมือนว่าองค์กรไปหยุนจะดูถูกองค์กรเหยหู เพราะว่าทั้งองค์กรนั้นมีแต่ผู้หญิง รวมทั้งองค์กรเหยหูนั้นไม่ผูกสัมพันธ์กับองค์กรอื่นๆเลย พื้นที่ของฐานลับ ฉันคิดว่าองค์กรเหยหูเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเรา สำหรับหัวหน้าขององค์กรไปหยุน พวกเขาได้รับคัดเลือกมาจากเว่ยเซียนเจ้า มันคงจะไม่ง่ายที่จะจัดการพวกเขา แล้วคุณก็ยังบอกว่าเฮยหูไม่ผูกสัมพันธ์กับองค์กรอื่นเลย เกรงว่าจะเป็นที่จับตามองจากพวกเขาซะมากกว่า มันง่ายที่จะถูกเปิดเผยตำแหน่ง คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนั้นหรอก ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง คุณเพียงแค่ต้องทำตามแผน เราจะต้องโน้มน้าวองค์กรเฮยหูให้ได้ แล้วจะทำยังไงต่อไป จิ้งเฉิน คุณเห็นด้วยกับเขาไหม ลองเลย เย่อ คนของเฮยหูอยู่ที่ไหน ทำไมพวกเขาถึงไม่ส่งกำลังเสริมมา บ้าจริง คนขององค์กรจิ้งเหมานี่ เป็นสัตว์ประหลาดทั้งหมดหรือยังไง ช่างมันเถอะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องถอยก่อน จะต้องถอยกลับไปที่ของเราก่อน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากพวกเราถูกจับ มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง ก็นั่นไง หัวหน้าขององค์กร เจียลี่ลี่ และคนขององค์กรจิ้งเหมา ทำไมคนขององค์กรจิ้งเหมาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ฉันไม่ได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูดกันเลย ฐานลับองค์กรของคุณอยู่ภายใต้การควบคุมของเราแล้ว ตอนนี้เราจะเปิดโอกาสให้คุณได้เข้าร่วมกับเรา
ฉันคิดผิดไป นับตั้งแต่อูหยางจุนขึ้นเป็นผู้นำองค์กรจิ้งเหมา ความแข็งแกร่งขององค์กรก็ลดลงอย่างมาก ฉันคิดว่าเขาจะเป็นคนโง่เขลา ไม่คาดคิดเลยว่าเขาจะไม่ใช่แบบนั้น ทุกคนในองค์กรต่างก็ถูกดูหมิ่น มันไม่ง่ายเลยที่จะสร้างองค์กรเหยหูขึ้นมาได้อย่างทุกวันนี้ เราคิดว่าเราจะมีอนาคตที่สดใสกว่านี้ซะอีก แต่ว่าฉันคิดผิดไป ฝันไปเถอะ นี่มันยังไม่ใช่จุดจบ มันเกิดอะไรขึ้น เราต้องตอบโต้กลับแล้วนำทุกอย่างกลับคืนมาให้ได้ อย่าเสียใจกับพื้นที่เล็กๆสิ หากมีเพียงเราคนเดียวบนโลกใบนี้ ก็คงไม่มีองค์กรเหยฮู องค์กรจิ้งเหมาต้องการให้เรายอมแพ้ใช่ไหม ไม่มีทาง ผู้หญิงไม่ได้อ่อนแออย่างที่คุณคิดหรอกนะ
เหิม เธอก็เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆ ลืมมันไปซะเถอะสำหรับการเข้าร่วมกับองค์กรจิ้งเหมา ถ้านั่นเป็นทางเลือกที่คุณเลือกแล้ว ก็ลุยเลย นี่มันเหมือนนำฟางมาต้านลมชัดๆ หากพวกเขาไม่เปลี่ยนความคิดใหม่ พวกเขาต้องตายทั้งหมดแน่ จูลี่ตีเหรอ ปกติจะเป็นนายกเทศมนตรีที่เป็นคนติดต่อฉัน แต่ว่านี่เป็นจูลี่ตีที่ติดต่อมาเอง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่ฉันเอง เอกสารลับของผู้บัญชากวนล่ะ ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะจัดการเอง ปัญหาใหญ่ซะแล้ว การขโมยข้อมูลที่เป็นความลับ มันไม่ง่ายขนาดนั้น ถ้าฉันระมัดระวังมากกว่านี้ ฉันอาจไม่เจอปัญหานี้ก็ได้ เหนื่อยจริงๆ ฉันจะทำยังไงดี หา ผู้หญิงคนนั้น ฉันจะสามารถใช้เธอได้ไหมนะ เฮิม
ย่า อ้า ย่า ย่า ทำไมคุณถึงไม่โจมตีล่ะ คุณทำให้ฉันรู้สึกรำคาญรู้ไหม
เหิม
ฉันเอามันออกไปไม่ได้
ระวัง
คุณลิลี่ คุณลิลี่ ทำไมคุณต้องทำแบบนี้
ทุกคนต่างก็รู้ว่าภายใต้การเป็นผู้นำองค์กรจิ้งเหมาของฉัน ความแข็งแกร่งขององค์กรมันลดระดับลงมาก มันคือความอัปยศของฉัน ฉันกลัวและกังวล เพราะพวกเขาคาดหวังกับฉันไว้มาก แต่พวกเธอก็แสดงให้ฉันได้เห็นว่า ต่อให้ล้มลงแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องยืนหยัดขึ้นมาได้ เป็นผู้นำต้องมีความกล้าหาญมากเพียงพอ ที่จะพาทุกคนในองค์กรเผชิญกับความยากลำบาก ฉันไม่สามารถปล่อยให้คุณลิลี่ตายไปต่อหน้าต่อตาได้
ใครอนุญาตให้คุณเรียกชื่อฉัน ฉันแพ้แล้ว
คุณชนะ คุณทำทุกอย่างที่คุณต้องการเถอะ
ถ้าอยากจะให้พวกเราจำนนต่อพวกคุณ ฝันไปเถอะ
เป้าหมายของเราคือเว่ยเซียนเจ้า หากคุณลิลี่ไม่เข้าร่วมกับพวกเรา พวกเราก็ไม่ได้บังคับ
อย่าเรียกฉันว่าลิลี่นะ
เราจะคืนฐานลับองค์กรให้กับคุณ และจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับคนของคุณด้วย คุณคิดยังไง คุณเห็นด้วยไหม เย่จิ้งเฉิน คุณตัดสินใจเลย จิ้งเฉิน แย่แล้ว อะไร ผู้บัญชาการกวนเสียชีวิตแล้ว ข้อมูลนี้เชื่อถือได้ใช่ไหม ได้ สายลับส่งข่าวมา นี่คือจดหมายที่คนของเราแฝงอยู่ในนั้นส่งมาให้ กวนติงติงเหรอ เราเพิ่งจะรู้ว่ากวนติงติงเธอเป็นลูกสาว ผู้บัญชาการกวนบอกว่าต้องมอบมันให้กับคุณให้ได้ ติงติงงั้นเหรอ เหิม นี่คือเนื้อความเหรอ มันสื่อถึงอะไรล่ะ เขาหมายถึงอะไรกันแน่ อาคารตูซิง เขาอาจจะหมายถึงผู้บัญชาการกวนเคยอยู่ในอาคารตูซิงมาก่อนที่จะเสียชีวิต รั่วมิงไห่ต้องมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการตายของผู้บัญชากวนแน่ เร็วเข้าเราต้องรีบไป
ห้องเอกสาร
เจอแล้ว นี่คือข้อมูลลับขององค์กรที่พวกเขาร่วมมือกันใช่ไหม นี่เป็นหลักฐานที่ผู้บัญชาการกวนแลกมาด้วยชีวิต มันสามารถทำลายรั่วหมิงไห่และองค์กรของเขาได้ เราต้องจัดการ เย่จิ้งเฉิน หัวหน้าของเราต้องการพบคุณ เว่ยเซียนเจ้าเหรอ ลั่วหมิงไห่ต้องการจะรู้เรื่องเอกสารลับของผู้บัญชาการกวน พวกเรารู้จักกันมาก่อนคุณ แค่การจัดการกับองค์กรจิ้งเหมา มันก็มีปัญหามากพออยู่แล้ว การค้นหาเอกสารลับนั้น มันจึงต้องใช้ความพยายามมากเป็นพิเศษ ฉันรู้ว่าคุณได้เจอมันแล้ว ฉันได้เตรียมสิ่งที่จะแลกเปลี่ยนกับมันไว้ ลองดูที่โทรศัพท์สิ ฉันหวังว่าคุณจะชอบมันนะ
จิ้งเฉิน คุณอยู่ที่ไหน
หัวหน้า เราเข้าใจแล้ว ผู้หญิงของคุณอยู่ที่หยุนหยาบา มารับเธอสิ จิ้งเฉิน บอกตีเฟิงไปที่หยุนหยาบาเพื่อช่วยหลี่หยาน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ ฉันจะส่งคนขององค์กรไปหยุนไปเข้าคุกให้หมด ในที่สุดฉันก็สามารถแก้ปัญหานี้ได้ แต่ฉันไปกระตุ้นเย่จิ้งเฉิน เขาอาจจะไม่ยอมฉัน หลังจากนี้ฉันคงจะต้องได้ต่อสู้กับองค์กรจิ้งเหมา หยุนหยาบา ไม่มีใครอยู่ที่นี่เหรอ ดูเหมือนจะถูกปล้นไปหรือเปล่า ไม่พบใครเลย ไม่มีใครอยู่ ไม่เห็นจะมีใครอยู่เลยสักคน จิ้งเฉิน ฮะ หลี่หยานไม่ได้อยู่ที่หยุนหยาบาเหรอ บ้าเอ้ย เว่ยเซียนเจ้า คุณต้องเสียใจที่ทำแบบนี้ ฮะ หัวหน้าเราพบปัญหาแล้ว อะไรล่ะ หัวหน้าเราพบปัญหาแล้วล่ะ นี่มัน ที่ยุนยาบา คนของเราถูกฆ่าตายหมดแล้ว ผู้หญิงที่ถูกลักพาตัวมาก็หายไปด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเราไม่สามารถติดต่อผู้รับผิดชอบเรื่องเอกสารลับได้เลย ที่ยุนยาบาถูกฆ่าตายหมด ไม่สามารถติดต่อคนรับผิดชอบเรื่องเอกสารได้ แถมตัวประกันก็ยังหายไปอีก มีคนต้องการจัดฉากให้องค์กรจิ้งเหมากับองค์กรไปหยุนต้องต่อสู้กันเอง เพื่อที่เขาจะได้ประโยชน์จากเหตุการณ์นี้ เขาเป็นใครกันล่ะ
อูหยางจุน ทำไมต้องเป็นอูหยางจุน เกิดอะไรขึ้นกับเธองั้นเหรอ ตั้งแต่วันนั้นที่เธอได้พบกับองค์กรจิ้งเหมา ดูเหมือนว่าในหัวของเธอก็มีแต่เรื่องขององค์กรจิ้งเหมา อูหยางจุนเขาบอกว่าจะมาเยี่ยมพวกเราน่ะ จะมาตอนไหนเหรอ มาเมื่อไหร่ ฉันต้องไปเตรียมตัวแล้ว มันก็แค่เรื่องโกหกนะ ลิลี่ เธอชอบเขาใช่ไหม เอ๊ะ เขาใช้ร่างกายเพื่อปกป้องฉัน เขายังคืนฐานลับขององค์กรเราด้วย พวกเขาไม่ได้ต้องการทำร้ายเรา งั้นเหรอ เธอคิดไหมว่าเขาเพียงจะแบ่งแยกเราออกจากองค์กรไปหยุน เราแพ้ แต่เขาก็คืนฐานลับองค์กรให้กับเรา ใครจะเชื่อล่ะ ว่าเราไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรจิ้งเหมา คนอื่นๆที่ดูถูกเรา พวกเขาจะต้องสงสัยอย่างแน่นอน บ้าจริง เธอได้ตกหลุมรักอูหยางจุนไปแล้ว คุณลิลี่ มีคนหลายคนมาที่นี่ พวกเขามาหาคุณ พวกเขาก็แค่โทรมาหาฉัน แล้วทำไมต้องมาหาฉันด้วยตัวเองด้วย มากันเยอะมาก เหิม อะไรกัน เราเจอปัญหาแล้ว ถ้าหากว่าเธอไป เธอจะไม่ได้กลับมาอีกแน่ ลิลี่ ฉันจะไปกับเธอเอง ไม่ต้องหรอก อาจจะเป็นแค่การนัดประชุม แล้วอยากให้ฉันเข้าร่วมวางแผนก็ได้ ลิลี่ ลิลี่ ฉันจะไปกับเธอ ใช่แล้ว ใช่ ขอโทษนะลิลี่ ฉันไม่สามารถสูญเสียเหยหูได้อีกแล้ว ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ ฉันก็สามารถฆ่าเธอได้เพื่อองค์กรเหยหู
ข่าวจากองค์กรเหยหู เราสามารถเริ่มแผนการได้แล้ว หลี่หยานเป็นยังไงบ้าง ฉันได้ส่งคนของเราไปครึ่งหนึ่งเพื่อที่จะไปตามหาเธอ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่พบเบาะแสใดๆ สายลับของเรากำลังตามสืบอยู่ แต่ยังไม่มีข้อมูลใหม่ จิ้งเฉิน คุณคิดว่าหลี่หยานจะถูกคนอื่นจับตัวไปไหม ก็อาจจะเป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นเว่ยเซียนเจ้าก็ได้ ตามหาเธอต่อไป เข้าใจแล้ว ส่วนคนอื่นๆ เตรียมตัวสำหรับสงครามที่จะเกิดขึ้นกับไปหยุน รู้สึกตัวแล้วงั้นเหรอ
คุณเป็นใคร คุณเป็นใครกันแน่
ฉันไม่มีความจำเป็นที่ต้องตอบคำถามนี้ แต่ว่าคุณมีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ที่นี่ 2-3 วัน
คุณจะปล่อยฉันไป หรือว่าคุณอยากจะตาย
<laughs> ฉันจะต้องตายงั้นเหรอ คุณไป คุณได้ยินไหม เธอบอกว่าเราจะตายน่ะ
ฉันได้ยิน คุณคิดว่าเราไม่รู้เลยเหรอ อะไรอ่ะ คุณเป็นหลานสาวของหนึ่งในสี่นายพลผู้ยิ่งใหญ่ แล้วคุณก็เป็นผู้หญิงขององค์กรจิ้งเหมา ถ้าหากว่ามีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็ เมืองจิงไห่นี่ก็จะกลายเป็นสนามรบ และเย่จิ้งเฉินก็จะต้องรับผิดชอบความปลอดภัยที่มันเกิดขึ้นกับเหตุการณ์นี้ ฉันเดาว่าคุณคงจะไม่อยากให้ปู่ของคุณฆ่าเย่จิ้งเฉินหรอกใช่ไหม อยู่ที่นี่คุณจะสามารถหยุดเรื่องราวทุกอย่างได้ มันคงจะดีสำหรับคุณกับเย่จิ้งเฉินนะ ดูแลเธออย่าปล่อยให้เธอออกจากห้องนี้ไป และอย่าปล่อยให้เธอติดต่อกับใครได้ ปฏิบัติตามคำขอของเธอยกเว้นแต่เรื่องนั้น
ฉันเข้าใจแล้ว ถ้าเราฆ่าเธอ เย่จิ้งเฉินก็จะตาย ทำไมเราไม่ทำแบบนั้นล่ะ
ฉันจะช่วยให้คุณได้สู้กับเย่จิ้งเฉิน คุณต้องมีความสุขแน่ กู้หยุนเสี่ยว
<laughs> ใช่แล้ว ฉันต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อที่จะได้พบกับองค์กรเฉินหลง แต่ว่าเย่จิ้งเฉินได้ทำลายมัน เย่จิ้งเฉิน คุณจะต้องได้ชดใช้ สงครามระหว่างองค์กรจิ้งเหมากับไปหยุนเป็นยังไงบ้าง มันเริ่มจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เราก็แค่รอสักหน่อย บ้าจริง คนของเรามีมากมายเป็น2 เท่าของพวกเขา เหตุใดพวกเขาถึงเข้ามาที่นี่ได้
หัวหน้าองค์กรไปหยุน
ทำไมเป็นหัวหน้าล่ะ เขาไม่ได้กำลังคุยกับนายกเทศมนตรีหลีอยู่เหรอ
ห้องผู้บัญชาการลั่ว
พวกเขากำลังมาที่นี่ หากไม่มีคำสั่งของหัวหน้า ตอนนี้เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย แต่ว่าเราสามารถฆ่าคนทรยศได้ ใช่แล้ว
ฉันไม่ใช่คนทรยศ ฉันต้องการจะพบกับหัวหน้า
หุบปากซะ ทุกคนรู้หมดแล้ว หยุดโกหกสักที ฐานลับของสมาคมถูกยึดไป แต่พวกคุณก็ได้มันคืนมา พวกคุณคิดว่าพวกเราโง่งั้นเหรอ ฉันได้ยินมาว่าคนของเหยหูไม่ได้มาเสริมกำลังให้กับเรา
นั่นมันเป็นเพราะว่า พอได้แล้ว เธอไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย หลิวหลิว
พวกเขายอมรับแล้ว เราจะไม่ให้อภัยคุณ แต่ถ้าคุณทำให้ฉันสบายใจได้ ฉันก็จะปล่อยให้คุณตายไปอย่างอ่อนโยน เย่อ
ฮะ ในที่สุดเขาก็มา
ทุกคนทำตามแผน เราต้องทำลายองค์กรไปหยุน เข้าใจแล้ว อูหยาง ฉันมีภารกิจพิเศษให้คุณ อะไรเหรอ ฉันเพิ่งได้รับจดหมายจากเฮยโฮที่พวกเขาส่งมาให้เรา พวกเขาขอให้เราไปช่วยเจียลี่ลี่ ผู้นำองค์กรเฮยโฮ ตอนนี้เธอถูกพาตัวไปที่องค์กรไปหยุน ยกเว้นทีมฉีหลิน เพราะว่าพวกเขาไม่ว่าง ในสมาชิกทั้งหมดมีเพียงแต่คุณเท่านั้นที่สามารถช่วยชีวิตเธอได้ ฉันจะทำภารกิจให้สำเร็จ จดหมายลับงั้นเหรอ แบบนี้องค์กรเฮยหูก็ทรยศองค์กรไปหยุนสิ ฉันรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนไม่ดี หุบปากซะ องค์กรเฮยหูได้ส่งจดหมายลับไปที่องค์กรจิ้งเหมา หากว่าคุณต้องการจะฆ่าพวกเขา ก็มาฆ่าฉันก่อน
จดหมายลับงั้นเหรอ ส่งไปที่องค์กรจิ้งเหมางั้นเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลิวหลิวนี่เป็นแผนเธอใช่ไหม ฉันสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อเฮยหู ฉันรู้ว่าสักวันมันต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ฉันก็เลยส่งจดหมายลับนี่ไปถึงองค์กรจิ้งเหมายังไงล่ะ ขอโทษด้วยนะลี่ลี่ สำหรับพี่น้องในองค์กรแล้ว ฉันยอมแพ้ไม่ได้ ยอมแพ้งั้นเหรอ ใช่ เธอไม่รู้หรอกว่าในจดหมายลับนั่นมีอะไร ไม่ใช่เพียงแค่ส่งไปยังองค์กรจิ้งเหมา แต่ก็ยังดีที่ ตอนนี้เธอได้กลายเป็นผู้หญิงของอูหยางด้วย
หากอูหยางรู้ว่าอะไรอยู่ในจดหมายลับนี้ เขาคงไม่ยอมทำภารกิจแน่ ผู้หญิงที่ชื่อหลิวหลิวคนนั้น ไม่เพียงแต่สามารถคาดเดาทุกอย่างได้ แต่ยังจะเอาพี่น้องของเธอมาเป็นผู้หญิงของเราด้วยนี่สิ เฮ้อ ไม่ต้องกังวล เพราะเราจะได้พบหลี่ยานแล้ว ว่าไงนะ พบหลี่ยานแล้วงั้นเหรอ เข้าใจแล้ว ขอบคุณมาก องค์กรหมาป่าสีเงินได้จับหลี่ยานไป องค์กรหมาป่าสีเงินงั้นเหรอ องค์กรนี้เป็นองค์กรขนาดเล็กอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออก หลังจากที่เราทำลายองค์กรฉินหลงแล้ว มันก็ถูกแบ่งออกเป็นองค์กรเล็กๆหลายองค์กร พวกเขารวมตัวกันและก่อตั้งเป็นองค์กรในภาคตะวันออก หนึ่งในองค์กรเหล่านั้นก็คือองค์กรหมาป่าสีเงิน หากพวกเราต่อสู้กับองค์กรหมาป่าสีเงิน องค์กรอื่นๆที่อยู่ในแถบนั้น พวกเขาจะต้องมาต่อสู้กับเราแน่ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในสงครามไปหยุน มันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยาก เราไม่ต้องการทำอะไรทั้งนั้น เฮิม วันนี้หมาป่าสีเงินจะต้องหายไปตลอดกาล หัวหน้า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากคนขององค์กรจิ้งเหมารู้ว่า พวกเราลักพาตัวผู้หญิงคนนั้นมา จู่โจมยังไงล่ะ พวกเขากำลังยุ่งอยู่กับการต่อสู้กับองค์กรไปหยุน พวกเขาคงทำอะไรไม่ได้ และเราก็ยังได้รับการสนับสนุนจากองค์กรในพื้นที่อีกด้วย ฉันไม่เชื่อว่าองค์กรจิ้งเหมาจะสามารถต่อสู้กับองค์กรที่สนับสนุนเราได้ หัวหน้า คนขององค์กรจิ้งเหมามา ฮะ นั่น เย่จิ้งเฉิน พวกเขาล้มสมาชิกของเราไปหลายคนแล้ว เขามาก็ถามถึงผู้หญิงคนนั้นเลย ถ้าเราไม่ตอบเขาล่ะ พวกเขาก็จะจัดการเรา หัวหน้า เราควรจะทำยังไง ฉันยังไม่อยากตาย พวกเขามาอย่างรวดเร็ว มีเพียง2 คนแต่สามารถล้มสมาชิกของเราไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ไม่ต้องห่วง ตราบใดที่พวกเรายังมีผู้หญิงคนนั้นอยู่ เขาไม่กล้าทำอะไรหรอก และเราก็ยังได้รับการสนับสนุนจากองค์กรในพื้นที่อีกด้วย เราก็เพียงแค่รอพวกเขาเท่านั้น หัวหน้า ฉันได้ติดต่อไปหาหัวหน้าองค์กรอื่นๆในภาคตะวันออกแล้ว พวกเขาจะมาเมื่อไหร่ล่ะ ติดต่อพวกเขาไม่ได้เลย หรือติดต่อได้พวกเขาก็ปฏิเสธจะมาช่วย หัวหน้าเราถูกลอยแพแล้ว หัวหน้า ติดต่อหาคุณไปหรือยัง ผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไหน เธอถูกลักพาตัวไปแล้ว คุณไปกำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ คุณพูดว่าอะไรนะ หัวหน้า ตอนนี้เราจะทำยังไงดี เราควรจะยอมแพ้ดีไหม หากหัวหน้าตอบคุณไม่ได้ ฉันจะตอบให้คุณเอง ให้พวกเราพาคุณไปพบพี่น้องในสวรรค์ดีกว่า ฮะ ผู้กำกับจู ฉันคือเย่จิ้งเฉิน ได้โปรดส่งตำรวจไปที่เทียนหยุนบา คุณทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันก็แค่จะกวาดล้างกองกำลังในเมืองจิงไห่ ฉันหวังว่าคุณจะสนับสนุนฉัน ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะส่งคนไปที่นั่น ทำไมคุณถึงลักพาตัวหลี่ยาน ฉัน กระสุนนี่เป็นกระสุนยิงระยะไกล โชคดีที่ฉันหลบได้เร็วมากพอ ใครกันที่ทำแบบนี้ ระวัง ฮะ คุณจำฉันได้ไหม เย่จิ้งเฉิน คุณเองเหรอ เพราะคุณทำทุกอย่างของฉันพัง ในที่สุดฉันก็มีโอกาสที่จะได้แก้แค้น
เหิม หลบเร็ว
อาวุธขององค์กรเดซี่
ตระกูลสู้ร่วมมือกับองค์กรเดซี่เหรอ
ฉันไม่ได้ดูถูกคุณหรอกนะไปยา
ซูเซียงเหรอ
ทำไมต้องเป็นเขา ทำไมคุณถึงต้องฆ่าอาจารย์ของฉัน
ฉันขอโทษจริงๆ ฉันไม่ได้อยากทำเลย ฉันถูกบังคับ หากคุณยกโทษให้ฉัน ฉันจะไม่มาให้คุณเห็นหน้าอีก
คุณร่วมมือกับลูกน้องของฉัน และฆ่าเขาเพื่อยึดครองซูซาน ตอนนี้คุณมาบอกว่าคุณถูกบังคับให้ทำงั้นเหรอ
ฮะ
ฉันจะต้องพาคุณกลับไปที่ซูซานเพื่อชดใช้ในสิ่งที่คุณทำ
ถ้าหากฉันตาย คุณจะไม่มีวันได้เจอฉันอีก เพราะว่าฉันไม่สวย ชีวิตฉันมันถึงน่าเบื่อ และก็ไร้ประโยชน์ จนเมื่อฉันได้มาพบกับผู้ชายคนนั้น เขาไม่ได้สนใจรูปร่างหน้าตาของฉัน เขาทำให้ฉันมีความสุขกับการมีชีวิตอยู่ ดังนั้นเมื่อฉันต้องการจะครอบครองซูซาน ฉันจึงตกลง ในขณะนั้นอาจารย์ซูดีกับฉันมาก และฉันก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ฉันทำลงไป แต่ฉันปล่อยให้คุณฆ่าฉันไม่ได้หรอกนะ เพราะฉันรู้ในตอนที่อาจารย์ซูยังมีชีวิตอยู่ เขาสามารถควบคุมหูตรงได้ พอได้รับการสนับสนุนจากองค์กรเดซี่ หลังจากที่ฉันได้ออกมาจากซูซาน ฉันก็ได้เข้าร่วมกับองค์กรเดซี่ และยังได้รับผลประโยชน์อีกมากมายจากพวกเขา หากคุณฆ่าฉัน องค์กรเดซี่จะต้องมาถลกหนังคุณแน่ คุณควรจะปล่อยฉันไป คุณควรจะคิดให้รอบคอบนะ
<laughs> ยังจะต้องให้คิดอีกเหรอ เย่อฉันไม่ใช่คนของซูซานอีกแล้ว และฉันก็ไม่ได้ชอบองค์กรเดซี่ ฉันจะฆ่าพวกคุณทั้งหมดซะ